สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend สองร้อย นะครับผม สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับคันนี้ สวยมากนะครับ เงาๆเลย รถพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ชุดสีเดิมๆนะครับ เงาๆนะครับ ท่อเดิมนะครับ ล้อเดิม ล้อแม็กนะครับ ยางเป็นเปลี่ยนเป็นยางฟันเลื่อยนะครับ สวยๆเลย ชุดสีสวยนะครับ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับ น้อยมาก สภาพใหม่นะครับ แฮนด์เดิมนะครับผม แต่กระจกไปแฮนด์แต่งนะครับ ชุดสีตรงนี้มีสีซีดบ้างนะครับ ตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับผม ไมล์อยู่หนึ่งหมื่น หมื่นสองพันโลนะครับผม ไมล์จะจาง จางหน่อยนะครับ ตามนี้เลย ดูเครื่องยนต์นะครับ ใหม่ๆ พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับผม คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ